ร้านกาแฟเค้กที่แชงกรีล่าเพื่อนๆ ข้างนอกแต่งสวยร้านเป็นแบบเก่าเลย ข้างในโมเดิร์นและร้านมีเตาผิง โอเค ผมสั่งชาแอปเปิลพีชร้อนไปประมาณ 20-30 หยวนครับ ชาแอปเปิลพีชนี้อร่อยนะครับ ใส่พุทราจีน หวานเปรี้ยวกลิ่นคล้ายสมุนไพรครับ ที่นี่มีพวกอาหาร street ด้วยเดี๋ยวพาไปดู
ออกมาทีก็สัก 11 โมงอะไรเงี้ยเนอะนี่กี่โมงอ่ะ
คือเราเดินไปทาง ต้องไปทาง นี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย หน้าร้านขายเสื้อกับขายระฆังทองหมุน นี่ไง <laughs> จำต้นไม้นี้ได้ ผมเดินมาเจอร้านนี้โดยบังเอิญเหมือน
เหมือนระฆังทอง
ถูกดึงดูดด้วยอะไรบางอย่าง รอบตัวเต็มไปด้วยระฆังเสียงแบบทิเบตกับถ้วยเสียงสมาธิ บางอันเสียงใส บางอันเสียงต่ำ คล้ายกับที่ตักบาตรเลย
โอเค เดี๋ยวฝากกระเป๋าก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปวัดข้างนอกแล้วเดินชมข้างนอกต่อนะครับมีห้องน้ำนะครับส้วมไฮเทคล้ำมากตรงนี้ อันนี้ก็น้ำอุ่นอุ่นจนร้อนเลย แล้วก็มีสวิตช์ สามารถเปิดได้ เดี๋ยวออกไปกันเลย เห็นร้านทุกร้านเปิดแล้วเพื่อนๆ
ใช่เมืองโบราณก็มาแต่งตัวถ่ายรูปอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ ของเยอะของที่ระลึก
เราถ่ายรูปเหมือนไปวัดพระแก้วเรา
<laughs> คล้ายกันเลยวัดพระแก้วก็มี
ร้านสมุนไพรเยอะกระจายทั่วเลยครับ ร้านชาก็มี ทางนี้ไปวัดต้าฝอ เห็นคนใช้รถมอเตอร์ไซค์สามล้อเยอะเลยครับ ในจีน ที่นี่คือวัดต้าฝอครับ เมืองแชงกรีล่า มีจัตุรัสตรงกลางเมือง ข้างบนจะมีระฆังขนาดใหญ่ คนที่มาวัดนี้จะหมุนกงล้อขอพร แล้วหมุนกงล้อรอบวัดเป็นการสะสมบุญ
นี้จัตุรัสกลางเมืองนะครับ เพื่อนๆ มันจะเห็นระฆังสีทองที่หมุนได้อยู่ข้างบนนะครับ สวยสวย ลมเย็นมากตอนนี้ติดลบครับตอนนี้0 องศาประมาณนี้ แต่เห็นในพยากรณ์บอกว่า-5พยากรณ์พื้นถิ่นนะครับ มีคนจัดกิจกรรมเต็มเลย
เอาที่ใส่ข้างหลังก่อน
เดินมาครึ่งทางเป็นศาลครับ ศาลที่บูชาเล่าจื้อนักปรัชญาและผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋า ขึ้นมาแล้วทุกคน หอบทีเดียว อากาศน้อยข้างบน โอเค ใกล้ถึงระฆังทองครับ เดี๋ยวผมนั่งพักแป๊บหนึ่ง เหนื่อยอยู่ น้ำมูกไหลทีเดียว
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ระฆังทองนะครับ มันเป็นกงล้อหมุนยักษ์ ตรงนี้วิวเมืองแชงกรีล่าทั้งหมดครับ ตึกโทนเทาน้ำตาลแดง ไม่หลุดโทน บนกงล้อมีภาพเทวดารูปขบวนแห่ธรรมสื่อถึงการบูชาด้วยความเคารพและความศรัทธา วงล้อธรรมะที่ทุกคนหมุนตอนนี้ก็เหมือนหมุนใจให้เข้าที่ วงล้อธรรมจักรรูปวงล้อมีซี่แทนการหมุนของธรรมะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสงบลงนิดหนึ่ง ผมถือว่าบุญมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องเชื่อผมแค่เชื่อใจตัวเองก็พอ คู่ปลาทองหมายถึงการหลุดพ้น หมายถึงว่ายอย่างอิสระในมหาสมุทรที่สงบไม่หลงทาง แจกันและสายควัน เชื่อว่าใครได้หมุนกงล้อใกล้ๆมัน จะได้พรเต็มภาชนะเหมือนน้ำไม่รั่วเลยครับ ธงที่พัดไปตามลมแบบนี้เขาไม่ได้แขวนเพื่อความสวยงามนะครับ แต่ทุกผืนคือบทสวดที่พัดไปตามลม ลมพัดแรงเท่าไหร่คำอธิษฐานก็พัดแรงไกลไปตามนั้น ธงห้าสีคือธาตุทั้งห้า ชื่อทิเบตเรียกว่าลุงตา หมายถึงม้าแห่งลม ก็หมายถึงแบกคำอธิษฐานให้พาไป
เดี๋ยวผมพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะมีอาการปวดหัวนิดนึงแต่ไม่เป็นไรยังสามารถเดินต่อได้ มีลานจัตุรัสกลางเมืองนะครับเนี่ยเป็นลานแล้วก็มีแท็กซี่อยู่ด้านหน้าอาจจะมีวัดอยู่ด้านนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเดินรอบๆก่อนนะครับตอนนี้ นี่ใส่ถุงมือหนาวมากที่จริงมันไม่ใช่หิมะเมื่อกี้ที่มันตกมามันเหมือนขี้เถ้าบ้านนะครับ ที่เขาใช้เอาเตาผิงนะครับ เตาผิงแต่ละบ้านก็มีเตาผิงแต่ว่าที่นี่หนาวมาก
เจอน้องหมาขนฟูด้วยเพื่อนๆ
ไปวัดเหรอ
เดี๋ยวเดินแถวนี้ก็ได้ <laughs> เดินแถวนี้ก็เดินไปเรื่อยๆ ไปวัดน่าจะเหนื่อย
ห้องน้ำที่นี่สะอาดครับ ผลไม้ที่นี่ถูกกว่าไทย มากผลละแพ็คละ80 บาทครับ
นี่อร่อยกว่า
นี่มะขาม
ฮะ
<laughs>
ขามจีน นี่แหละ ยาเยอะดี ไหน กินก่อน จิ๊บ
ยูนนานโปเตโต้ ใส่รากบัว มีรากบัวด้วย
อ๋อมันฝรั่ง
ตอนนี้ผมน่าจะอยู่โซนตรงกลางครับตอนนี้ แต่สถาปัตย์นี่สวยมาก เป็นแบบสไตล์จีนทิเบตนะครับ นี่สวยสวยทีเดียว
5 หยวน 20 หยวน
มีบันไดข้างบนมีอะไร เนี่ยเป็นร้าน นี่อันนี้ เหมือนแป้งอะไรสักอย่าง
土豆蛋白、蟹肉蛋白呀，
อืม โอเค อะไรด้วยเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย
土豆的5块，蟹肉的6 块。
ไข่เจียวไข่ดาว
เออ
啊，这个5块都有鸡蛋的，这个有鸡蛋有肉，这个6块。
พาย
对，
เออ
这个6块，
โอเค我要一个一份
6块的是吧？
โอเค
นะใส่พริกอ่ะ
这个辣椒放一点。
เดี๋ยวปรุงได้ เหมือนไข่ดาวแฮมเบอร์เกอร์เลยอันนี้ มีหมูไส้อยู่ข้างในก็มีไข่ดาวหกหยวน นี่ก็พอได้ ร้านขายไก่ทอดที่ลี่เจียงเห็นคุ้นๆอยู่ครับ
ก็เสื้อกันหนาวเต็มหมดอ่ะใส่หมดทุกตัว จะยืดอีก ก็ดีกว่าไม่ใช่อ่ะ มันไม่ไหวมาว่าเมื่อวานมันเดินเยอะ ดูคนอ่ะดูคนทั่วไปเขาแต่งตัว
นี่ชุดพื้นเมืองชุดหนากันหนาว ลายใต้สะพานสวยครับเพื่อนๆ งานละเอียดสีจัด
ก็ค่อยๆปรับค่อยๆปรับไต่ระดับมาเรื่อยๆ
โซนนี้ติดกับจัตุรัสวัดต้าฝอมาทางใต้นิด
แล้ว ก็ปรับได้ครับล็อบบี้ไง
多喝山楂，新年聚会多喝山楂，同学聚餐多喝。
ตรงนี้แหละ ตรงนี้จุดรวมพลนี่ไง เดี๋ยวหาอะไรกินกัน
ร้านนี้ดีเลยมันมี
มีเตาผิง ร้านนี้มีเตาผิงเลยอุ่น เดี๋ยวเราอยู่หน้าร้านเบเกอรี่ครับตอนนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
เค้กร้านนี้เฉลี่ย 9-12 หยวน
น่ากินเลย
ก็น่ากิน ร้านมันน่านั่งอยู่
อันนี้ก็9 หยวนเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็9 2 หยวนอันนี้แพงกว่า20 กว่า
การสั่งของในจีนไม่ต้องพูดยาว แค่พูดว่าหว่อเย่า ถ้าเราสั่งแบบง่ายที่สุดนะครับ แค่ชี้แล้วก็พูดว่าหว่อเย่าเจ้อเก๋อ
เอาแบบนี้ดีไหม
ผมนั่งพักร้านนี้แป๊บเพราะว่ามันรู้สึกปวดหัวแบบตุบๆขณะเราค่อยๆขึ้นเขาที่มันระดับนะครับ ร้านส่วนมากเป็นอาคารไม้แบบละเอียดประตูบานเฟี้ยม
เดินสำรวจเมืองแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งออกจากที่นี่นะครับ ไปแท็กซี่เลย สถานีรถไฟ
สกูตเตอร์ไฟฟ้าผ่านเท่านั้นโซนนี้ มีทั้งมอเตอร์ไซค์จอดทั้งรถเข็นขายของตั้งอยู่หน้าร้าน เอาเข้าจริงผมชอบจีนแบบเข้าซอยแบบเรียวๆแบบนี้มาก แปลว่าตอกโค้งใหญ่
นี่ลมแรงมากตอนนี้ ลมมันมีหิมะประมาณนี้นะครับ ลมฝน อันนี้ลานอะไรนะ น่าจะยังไม่เคยมาโซนนี้ จัตุรัสทางทิศตะวันออกเมืองเก่า
เมืองโบราณน่าจะสุดแค่นี้ครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นอาคารสมัยใหม่ละ ไม่ใช่แบบไม้เก่าๆ กำลังเดินแบบ street view แบบหนึ่ง เดินสำรวจรอบๆเมืองเก่านะครับตอนนี้ ตรงนู้นเป็น เหมือนเจดีย์
ก็ยังมีร้านถ่ายรูปชุดทิเบตเยอะมากเลยครับ ที่นี่มีร้านท้องถิ่นแบบคาเฟ่ผสมผับแต่ขายอาหารพื้นเมืองทิเบต อ่านว่าเนื้อแกะทองคำดูเหมือนจะเป็นร้านขายเนื้อหรือว่าอาหารว่าง ลู่เจี้ยแปลว่าถนนเก่าหรือตรอกเก่า ข้างในมืดนิดๆครับ ไม่มีร้านไม่มีนักท่องเที่ยว ร้านน่าจะยังไม่เปิด ตรงนี้ผมแปลได้ดูเหมือนจะเป็นโรงแรมหรือร้านน้ำชานะครับ ภายนอกดูเป็นอิฐโบราณแต่ข้างในติดโคมไฟระย้าแบบหรูเลย ผสมจีนเก่ากับความโมเดิร์นแปลกดี นี่น่าจะเป็นร้านถ่ายรูปชุดชนเผ่าแบบชุดทิเบตจีนโบราณ ใครอยากแต่งเป็นชาวเมืองในอดีตก็มาถ่ายตรงนี้ได้นะครับ
纳帕海、依拉草原，去无底湖，
แปลได้บริษัทท่องเที่ยวโลหะมังกรฟังดูเท่ดีนะครับ
去巴拉格峰玩雪，去石塔雪山，去东藏林寺，需要租车。
กลับมาที่ร้านต้นไม้ที่เดิม เดี๋ยวให้ดูหมานี่
เติมให้โครงการจีนกลางไง โครงการจีนกลางโครงการยักษ์
คันนี้น่าจะเป็นแอปพลิเคชันเหรอเรียกแอป มันมีสัญลักษณ์
ไปเอาคันนี้ไว้ข้างใน นะเหนื่อยง่ายไหม
เหนื่อยง่าย
สูงไงสามหัตถะ
系一下安全带啊！
หอบ
安全带系一下。
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวเกิด ช็อกเหนื่อยมากช็อกขึ้นมาสลบไปนี่ไม่รู้โรงพยาบาลไปทางไหน ชีวิตมาทิ้งในแชงกรีล่า
สนามบินอยู่ข้างสถานีรถไฟเลย
สนามบินที่เนี่ยนะ มีสนามบินเหรอ
ที่นี่ มีสนามบินสนามบินเล็ก
อ๋อ
ที่พูดเนี่ยไม่ใช่พูดถึง รถไฟ ที่เนี่ยใกล้กว่า เจีย
ๆมัน4 กิโลเอง ไกล
น้อยแบบนี้
ยังไงไฮไลท์อยู่ข้างหน้า
เอาอันนี้รถเลย
拍到没有？
ครับ
前面那个大白塔还没有
อ๋อ
啊？ <laughs>
<laughs> เที่ยวเหลียง
อะไรคืออะไร
上了吉尼斯世界纪录的，
อ๋อ
<laughs> เหินเที่ยวเหลียง
世界上最大的塔包塔。
มันจะมีชื่อเฉพาะ
<laughs> 我去泰国我就汉语一点<laughs> ผมคิดว่าเขาน่าจะอธิบายที่เจดีย์ใหญ่
嗯。
แล้วฟุตบาทแบบกว้างเลยครับ โซนเมืองจัดสรรใหม่ ไปเดินบิน สถานีรถไฟอยู่ด้านโน้นนี่ไกลแหละ ร้อนเลยแหละ แป๊บเดียวร้อนอะ
ไม่เป็นไรเรามีรูปภาพผ้าลบภาพไว้เลย
มีอัดวิดีโอแบบ street view ทุกซอย
กำลังจะปลูกมั้ง
ใช่ ชาตรีแกเอาภาพผูกรถที่เราเยอะ
ระหว่างเมืองกับสถานีใช้เวลาแค่ 15 นาที แต่มันเหมือนเดินทางจากอดีตที่สงบมาสู่จุดเริ่มต้นของอนาคตที่เปิดกว้าง
แล้ว รัฐมนตรีต้องกระทรวงมหาดไทยแล้ว ขอความร่วมมืออะไรยังไง
ก็แต่ละสบก็ส่งกันมาไงแต่จริงเราก็ไม่ได้ พยายามที่อย่างนี้เพราะว่า
สองข้างทางจะเป็นต้นสนกับต้นเปลือยใบระดับความสูงเกือบ 3,300 เมตร
คนก็โดนส่งไปแต่ก็คือมันเรื่องกัน เพราะว่า
มึงจ่ายร่วมสัมภาษณ์นี่ก็ไปเบี้ยไงสักอย่างไอ้นี่
เออ เออ
บอกทำไมไม่ได้
เออ
คือมันเบี้ยว
เออ
เสร็จแล้วเบี้ยวเสร็จแล้ว มึงจะเอาคนเบี้ยวย้ายออกอ่ะมันมีหลายวิธี
นี่สถานีรถบัสแบบ สีแดงลายจีนเลย
เออ
วิธีหนึ่งก็คือให้มึงได้ตำแหน่ง
เออย้ายแบบ
ย้ายแบบปฏิเสธไม่ได้
เออ
สนามบินก็อยู่โซนแถวนี้เหมือนกันเพื่อนๆ
แล้วเป็น จริงเพราะว่า ไอ้เนี่ยพอศรีสะเกษไอ้เมามันคน
เออ
มันขอให้พี่มากขอให้พี่ น่วม
เป๋า
สถานีแล้วนะครับฝนกำลังจะตกแล้ว ตรงหน้าผมคือสถานีรถไฟแชงกรีล่าครับ แค่เห็นก็รู้เลยว่าเป็นเมืองที่ไม่อยากให้ใครลืมรากตัวเอง ดีไซน์สถาปัตย์ของสถานีใช้เส้นเฉียงเฉพาะตัวแบบสถาปัตย์ทิเบตคล้ายวิหารอียิปต์เลยครับ เท่มาก
ก็ได้ไหม ยังออก
ทางออก จูจ้านข่าวทางออก ทางนู้นฝนตกครับ เมฆลอยใกล้มากเพราะสูง 3,300 เมตร ตรวจพาสปอร์ตอย่างเดียว
หัวไม่ต้องใช่ไหม
นี่ผมอยู่ในสถานีแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟไปคุนหมิงเหนือ สถานีคุนหมิงเหนือครับ ตอนนี้พอผ่านคุนหมิงเหนือต้องผ่านสถานีรถไฟใต้ดินไปต่อคุนหมิงใต้นะครับ เตรียมขึ้นไปคุนหมิงเหนือนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากจากแชงกรีล่าไปคุนหมิงเหนือ เดี๋ยวรอสักแป๊บ รอตรวจพาสปอร์ตแทนตั๋วที่จองใน trip.com
注意脚下安全。旅客们请注意，乘96次列车已经到达本站，列车停靠1站台，请旅客们按照站台上引导指示的车厢位置排队上车。上车时请注意列车与。
โอเคถึงคุนหมิงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวจะไป มีสองทางคือนั่งแท็กซี่กับ นั่งรถไฟใต้ดินตอนนี้
ต้องออกไปก่อนเลย
เดี๋ยวลองถามพ่ออยู่ดูก่อนว่าไป สถานีรถไฟใต้ดินหรือว่าไปแท็กซี่ พาสปอร์ตอยู่ทางซ้าย ตอนแรกนึกว่าตู้ซื้อตั๋วอันนี้เป็นตู้รับตั๋วคืนนะครับ อันนี้ยกเลิกอันนี้รับตั๋ว
สามใบได้ไหม ซื้อเดียวสามใบได้ไหม
ซื้อได้ซื้อสามใบได้ ticket อันนี้เปลี่ยนตั๋วอันนี้ ยกเลิกอันนี้
ยกเลิกนี่
รับตั๋ว
30
为了您的人身安全，乘坐扶梯时，请牵手儿童，抓好扶手，小心楼梯。
อืม
ต้องลงไปข้างล่างทางนั้น นี่ประตูนี่เจอแล้วประตู A นี่ไง มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างบน
ทางเข้าสายสีแดงสถานีรถไฟใต้ดิน
สายหนึ่งเนี่ยสายหนึ่ง
เจอกันตอนหน้าครับเพื่อนๆการเดินทางจากจีนไปไทยตอนหน้าทุกคน